อุดรธานี ชื่อบ้านนามเมือง อุดรธานี เป็นชื่อจังหวัดหนึ่งตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เดิมเป็นหัวเมืองลาว ตั้งอยู่ในมณฑลลาวพวน ตอนที่มีการปกครองด้วยระบบเทศาภิบาล ภายหลังจากสยามได้เสียดินแดนฝั่งซ้ายให้กับฝรั่งเศส ดินแดนส่วนนี้ก็ยังอยู่ในภาคอีสานของประเทศไทยและอยู่ตอนเหนือ จึงเปลี่ยนชื่อมณฑลจากมณฑลลาวพวนเป็นมณฑลฝ่ายเหนือ ซึ่งต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อโดยใช้ภาษาบาลีเข้ามาใส่ด้วยคำว่าทิศเหนือก็คืออุดร จึงเปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลอุดร ภายหลังเลิกระบบเทศาภิบาลมาเป็นจังหวัดจึงตั้งชื่อให้ว่าจังหวัดอุดรธานี ที่ตั้งปัจจุบันตั้งอยู่ที่บ้านเดื่อหมากแข้ง จังหวัดอุดร ปัจจุบันมี สิบเก้า อำเภอ มีประชากร หนึ่งล้านห้าแสนกว่าคน ขอกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย